แล้ววันนี้ครับแขกรับเชิญต้องขอบคุณมากเขาคือ
ไอ้เจมส์ครับ
ไอ้เจมส์
ใครวะ
เดี๋ยวเจมส์คือใคร
ขอท้าความอ่ะที่เรียกไอ้เพราะว่าสนิทกันสนิทกับน้องอยู่แล้ว
อ่า อ่า
คือว่า
ไม่ใช
ผมอะมีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่สวีเดน
่
อ่า
แล้วทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตสวีเดน
ผมฮะ
ไปทั้งวงเหรอ
ไม่ฮะไปแค่ไม่กี่คน
อ๋อเหรอ
ครับผมแล้วก็เสร็จปั๊บคนไทยนู่นนะเป็นกลุ่มคนไทยอะที่เขามารองรับเราเขาบอกว่า นี่นี่แจ๊ดแจ๊ดรู้ไหมเนี่ยมีน้องพี่นะสนิทกันมากเลยเขาอยู่สวีเดนเนี่ยแล้วเขาไปเป็นนักแสดงอยู่นู่นนะแจ๊ดรู้จักไหมเจมอะเจมอะ ใคร
นึกว่าเจมส์เชิญยิ้มป่ะ
เอารูปมาให้ดู
เออหารูปไปดูปั๊บ
เอารูปให้ดูแล้วไง
เอารูปมาดู
นั่งก่อนนั่งก่อน
เอ้านี่มันอีแขนี่อีแขนี่พี่ไม่เขาไม่ได้ชื่อแขเขาชื่อเจมแล้วตอนนั้นผมฟูๆเลยกล้ามด้วยถามก่อน
เออ
เมื่อกี้ที่บอกว่าที่ที่แขจะไปวิ่งมาราธอนวันที่เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบเก้ากันยายนฮะที่เบอร์ลิน
โอ้วิ่งเยอรมันเลยเหรอ
เยอรมัน ใช่ไปกับพี่ลูกเกดพี่หนุ่มแหม่มพี่บ๊อบบี้สี่คน
วิ่งจากไหนไปไหนลูก
อ๋อไม่เขาก็มีเขาก็ในเมืองเบอร์ลินแหละพี่มันเป็นเบอร์ลินมามาราธอน
วิ่งในเมือง
ใช่ฮะเป็นของเบอร์ลินเลยฮะ ก็เดี๋ยวไปวิ่งหน้าเรา
กี่กิโล
สี่สิบสองโลค่ะก็เป็นมาราธอนมาราธอนหน้าเราลอยหรือเปล่า
วิ่งวิ่ง เดี๋ยว
เอาเอาอะไรมาลงหน้ากู
เดี๋ยวแข
หนูก็ว่าอยู่หนูก็ว่ามันบอกว่ามันจะซับแป้งหนูก็กลัวหน้าหนูลอยแล้วหนูจะไปเลี้ยงหลานต่อนะ ต้องก็บอกเออคุณผู้ชมคะนี่เป็นรายการแรกนะคะที่แขนหน้าขาวที่สุดตั้งแต่ออกรายการมา
ไอ้ขาวบ้าเดี๋ยวเขาก็เกลียร์เขายังไม่ได้เกลียร์